โอ้ถือว่าดีเลยอะนะฮะ กำลังอัดต่างๆนะครับแล้วก็สายพานลิ้นเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมว่าขับขี่มั่นใจขึ้นเยอะนะครับก็เปลี่ยนทุกหกหมื่นโลนะครับก็อีกทีนู่น สวัสดีครับกลับพบกับช่อง BigChorn รถบ้านอีกแล้วนะครับเอาละฮะสำหรับเจ้ายักษ์เขียวนะฮะเดอะฮักที่เรารอคอยกันมานานนะครับคันนี้เนี่ยอยู่กับผมมาร่วมสามเดือนแล้วนะครับนะฮะก็ทำไปหลายอย่างนะครับเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนสายพานราวลิ้นนะครับเปลี่ยนปั๊มติ๊กนะมีหลายรายการที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไปครับเพราะถ้าถ่ายคลิปตลอดเนี่ยไม่ไม่มีเวลาเลยนะฮะแล้วก็ทำสีนะครับคอมแอร์เนี่ยใช้ของวินนะยกระบบหมื่นกว่าบาทเลยนะฮะไม่เหลือกำไรแล้วนะปวดหัวเลยนะแล้วก็หัวร้อนหัวด้วยตอนนี้ นะครับคันนี้เนี่ยขายแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่เอาอะไรแล้วนะครับยางเยิงเนี่ยใช้ได้นะครับต้องบอกใช้ได้นะครับส่วนเดี๋ยวจะมีตำหนิอะไรตรงไหนบ้างนั้นเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับคันนี้ขายแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับต้องบอกว่าจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับจัดไฟแนนซ์เนี่ยยอดจัดจะอยู่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะฮะปี ศูนย์หกศูนย์เจ็ด เนี่ยผมขออภัยจริงๆนะฮะเป็นรุ่นแรกที่ออกมาเอ่อที่ทำให้คนรู้จัก aveo เลยนะครับในยุคนั้นนะฮะสีเขียวเนี่ยเราจะรู้จักกันดีนะครับแล้วก็สีสันตอนนี้เนี่ยก็สวยงามนะตำหนิมีแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะฮะมากับล้อเวลขอบสิบห้านะครับ นะฮะเป็นแอร์แบ็กคู่นะครับพวงมาลัยแอร์แบ็กคู่แล้วก็มีที่เท้าแขนตรงกลางด้วยนะครับเอาละครับราคาแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เนี่ย ราคานี้จะเหมาะสมกับสภาพหรือไม่นะฮะงั้นเดี๋ยวเราต้องไปดูกันเลยพร้อมๆกันนะครับผมไปครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะขอเริ่มตั้งแต่สีสันนะฮะภายนอกแบบมุมกว้างก่อนนะครับผมไม่ได้รีวิวนานนะ <laughs> งงๆไปหมดเลยนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ Chevrolet AVEO นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับแล้วก็คนนั่งข้างๆก็มีแอร์แบ็กด้วยนะครับ เอ่อเป็น AVEO แอล ที นะครับ วี จี เอส นะฮะโลโก้นี่ก็จะหลุดสภาพแล้วก็คือไอ้ตรงด้านท้ายเนี่ยถ้ารู้รู้เลยว่าตัวท็อปเนี่ยหรือตัวที่มันเป็นตัวพิเศษเนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับ อ่านะครับ สีเขียวมิ้นท์นะครับ เขียวเดิมของเขาเลยนะครับ ล้อแม็กเวล นะฮะ สีสันตอนนี้ก็สวยงามเลยนะครับจะมีตำหนินิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ขัดไฟหน้าตรงนี้จะมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ อ่าทะเบียนกาญจนบุรี นะครับภาษีไม่ขาดนะครับเดือนพฤษภาคมนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดู สีสันแบบเจาะลึกกันนะครับ ครับขอเริ่มจากฝากระโปรงหน้านะครับฝากระโปรงหน้าเนี่ยเพิ่งทำมานะครับถ้าใครได้ดูคลิปตั้งแต่แรกๆเลยที่ผมทำแอร์นะครับจะเห็นสีสันที่ผมก่อนทำนะครับนะฮะกันชนหน้า เอยฝากระโปรงหน้าเอยนะครับแล้วก็ช่วงแก้มเนี่ย นะฮะ ที่มันจะด่างๆนะตอนนั้นนะครับตอนนี้ก็ทำหมดเรียบร้อยนะครับ ตรงช่วงกันชนหน้าฝากระโปรงหน้าแล้วก็แก้มเนี่ยสวยงามทั้งชิ้นเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะขอข้ามมาตรงประตูเลยนะครับ ประตูฝั่งขวาเนี่ย สวยงามเช่นกันนะฮะ รถบางๆนะครับรถบางๆนะฮะ ไม่เคยชนหนักนะครับแอร์แบ็กไม่เคยแตกนะครับ เอาละมาต่อกันที่ประตูหลังนะครับนี่ก็จะมีตรงนี้นิดนึงอ้าวไม่ใช่คราบน้ำที่ขับมานะฮะอ่ะไม่มีปัญหาอะไรถ้าตรงประตูหลังครับก็สวยงามทั้งชิ้นนะครับ แต่มีตรงนี้นะครับมุมหลังขวานะครับจะมีสีแตกนิดเดียวนะฮะ ตรงนี้เนี่ยไม่อยากทำนะเพราะว่าสีเนี่ยมันจะมันจะคนละสีอยู่แล้วนะสำหรับกันชนท้ายอันนี้เจ้าของเดิมทำมานะครับแต่ว่ามันก็ยังใช้ได้นะครับ นะฮะ ตรงนี้ที่ผมปล่อยไปนะครับตรงนี้ มีขีดอยู่สองขีดนะครับรอยอ้า นะครับ นะฮะ ก็รายงานกันตรงๆนะครับ เอ่อชอบไม่ชอบเนี่ยท่านผู้ชมก็ตัดสินใจเอาเลยนะครับ นะครับราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย ก็ ทำไปหลายอย่างนะครับนี่ก็จะมีตรงช่วง กันชนหลังนะครับ สีถลอกนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่นิดอะ <laughs> นะครับโลโก้เนี่ยไม่อยู่นะฮะแต่ผมสั่งให้ได้นะครับตอนนี้ก็อยากจะขายออกแล้วนะฮะไม่มีที่จอดนะครับไอ้คันนี้อยู่นานแล้วด้วย นะฮะ ตอนนี้รถเนี่ยต้องเรียกว่าทำจนพร้อมสุดๆเลยนะครับเหมือนกับ reset ใหม่เลยนะสายพานราวลิ้นเนี่ยเปลี่ยนพร้อมกับ ลูกรอกนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำนะครับ ทำยกชุดไป หกพัน กว่าบาทนะครับ แหมตรงนี้ไม่ได้เคลมผลงานแหมจังหวะจริงๆนะครับ นะโอเคสีสันมาดูกันช่วงฝาท้ายนะครับ นี่ก็จะมีนี่ขัดแล้วนะไม่ออกนะมีพวกยางไม้นะคราบยางแต่ขัดไปเรื่อยก็ออกครับใช้น้ำยาดีๆนะฮะ เอาละครับมาดูกันที่สะโพกหลังฝั่งซ้ายนะครับนี่สวยทั้งชิ้นเลยทีเดียวนะครับผม โอ้โห เงาอะเงาอะต้องบอกว่าเงาอันนี้นี่โอ้โหสะท้อนหลังคานะครับก็ สวยงามนะเดิมเลยป้องๆเลยนะครับประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับเขียวมิ้นเนี่ย นี่จะมีตรงนี้นิดนึง อ๋อไม่ใช่นะคราบน้ำเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้นิดนึงเนี่ยจะเป็นคราบๆใช่ไหมครับ เส้นๆเนี่ย เดี๋ยวจะขัดเอานะครับเดี๋ยวต้องขัดเอา นะครับ ประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ก็ไม่มีอะไรสวยงามทั้งชิ้นนะครับ เมื่อกี้ไปลุยน้ำเดะมานะฮะมันก็จะกระเด็นนิดนึงนะฮะ แต่สวยงามนะครับต้องบอกว่ารถสวยงามนะครับแผลสดเนี่ยไม่มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมกระจกเอยนะฮะก็ทำพ่นหมดเลยนะครับเสาเสา นะครับแก้มหน้าฝั่งซ้ายก็สวยงามทั้งชิ้นนะครับ ภาษีเนี่ยหมด สิบแปด พฤษภาคมนะครับทะเบียนสวยนะเลขสามตัวนะไก่จานหนึ่งหนึ่งสี่กาญจนบุรีนะครับ สำหรับใครที่ เป็นคนการนะครับก็จัดไฟแนนซ์ง่ายๆนะครับถ้าทำงานอยู่ในพื้นที่ด้วยก็ซื้อคนเดียวนะฮะไม่ต้องค้ำเลยนะครับนครปฐมลาดลีเนี่ยซื้อได้เลยนะง่ายๆนะครับสำหรับสามจังหวัดนี้นะครับ นะครับก็ วางดาวแค่ สามหมื่น กว่าบาทนะครับผมนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูต่อที่ห้องเครื่องกัน โอเคครับเปิดฝากระโปรงออกมาแล้วนะครับ ผมจะไล่ไปทางซ้ายนะครับ ถ้าเร็วไปนะครับก็ จะยังมีภาพนิ่งช่วงท้ายคลิปนะครับเอาไว้ให้รับชมนะฮะ กด stop นะครับแล้วก็แคปภาพเอาไว้นะครับแล้วก็ เราสามารถขยายซูมดูได้นะครับ ไม่เคยชนหนักนะฮะ อ่าเอาละครับ ก็เร็วๆนี้ที่เพิ่งจะออกมานะฮะก็คือเปลี่ยนไอตัวปั่น power นะครับแล้วก็ทำ rack power ไปด้วยนะครับ นะครับโอ้โหเยอะเหลือเกินนะฮะแทบจะเรียกได้ว่า restart ใหม่เลยนะครับช่วงช่วงล่างดีหมดนะฮะ โอเคครับแล้วก็คอมแอร์เนี่ยยกระบบทั้งหมดเลยนะครับทั้งตู้ทั้งคอมนะครับแล้วก็ไดเออร์นะครับ ยกระบบทั้งหมดเลยนะต้องท่อแอร์ด้วยนะฮะเห็นไหมครับ อ่า เอาละก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านนะครับตัวนี้ เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ เอาละครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ นะฮะ อ่า คอมแอร์อยู่นู่นนะครับรับประกันหกเดือนนะครับแต่ว่าแอร์เย็นสุดๆอยู่แล้วนะครับผม อืม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ภายในกันเลยดีกว่า ครับเมื่อเปิดประตูออกมานะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็แผงประตูเดิมนะครับเบาะเดิมนะฮะ เจ้าเบาะคันนี้เนี่ยจะปรับ ก้นนั่งให้สูงต่ำได้นะครับ นะฮะแล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยจะมี ที่พักแขนนะครับ มาให้นะครับแล้วก็จะมีช่องเก็บของด้านข้างสำหรับคนนั่งนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเบาะเดี๋ยวจะขัดเพิ่มเติมนะครับ อาจจะยังมีคราบๆหลงเหลืออยู่นะฮะ ไม่เจอแดดไม่เจอแดดเอาละ สำหรับเครื่องเสียงเนี่ยตอนนี้ไม่ติดแล้วนะครับแต่คิดว่าคงไม่น่าใช่ปัญหาใหญ่นะครับสำหรับ สมาชิกนะครับที่อยากจะซื้อคันนี้นะครับ ว่าเดี๋ยวก็คงหาจออะไรใส่ละบลูทูธเนาะ แบบสมัยใหม่นะครับ หัวเกียร์ก็ปิดเป็นแบบ แต่งนะครับตรงรุ่นนะครับ นะฮะอันนี้ใส่ดีก็ติดกาวหน่อยนะครับ อ่าแอร์แบ็กอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้มี book service มีคู่มืออยู่ครบนะครับ นะฮะแอร์แบ็กพวงมาลัยนะครับผมเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันดีกว่า ซึ่งเดียวติดเลยและแอร์เย็นเจี๊ยบเลย เปิดแอร์ นะฮะเลขไมล์ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับใช้ไม่เยอะนะฮะคันนี้ นะดูจากพวงมาลัยก็รู้นะฮะพวงรถใช้เยอะเนี่ยพวงมาลัยเย็นหมด เอาละครับกระจกมองข้าง เป็นปรับไฟฟ้านะครับได้ทั้งสองข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่หรี่ไฟหน้าปัดนะฮะ นะครับแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยกระจกไฟฟ้าใช้ได้ทั้งหมดสี่บานนะครับ ตรงนี้ก็ทำการพ่นใหม่ไปนะครับทั้งสี่ทั้งสี่ประตูนะครับ แล้วก็ตัว center lock เนี่ย ตอนนี้ใช้ไม่ได้นะครับก็ ต้องเปลี่ยนตัว control ของข้างนี้หนึ่งหนึ่งอันนะฮะ พอตรงนี้บอกขายตามสภาพแล้วนะครับนะฮะ เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเนี่ยเผื่อคุยถูกคอเนี่ยอาจจะลงให้อีกนิดนึงด้วยนะฮะ ทำไปขนาดนี้แล้ว <laughs> เอาละนะฮะสำหรับ ภายในช่วงหน้าเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับกระจกกระจกก็ กระจกกระจกตัดแสงนะตอนคืนมีตัวตัดแสงแล้วก็มีกล้องมันติดมาอย่างเงี้ยก็แถมไปเลยนะครับนะฮะไม่ได้ถอดอะไรนะครับผม ตรงกลางนี่ก็จะมีนี่ที่วางแก้วสองข้างนะครับ ใส่ของนะครับผม นะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมสั่งมาแล้วนะครับแต่ว่าของยังมาไม่ถึงนะฮะแต่เดี๋ยวผมถ้าเกิดสนใจก่อนเนี่ยผมส่งตามไปก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาสั่งมาแล้วนะครับ เอาละเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ช่วงด้าน เบาะหลังกันดีกว่านะครับผมไปครับ ครับมาดูกันที่ประตูหลังนะครับ ก็โอ้โหถือว่าใช้ได้นะครับ นะฮะสำหรับเจ้าเขียวเดอะฮักนี้นะฮะ เบาะเบอะเนี่ยยังดูดีนะฮะ มีที่ ใส่แก้วน้ำหนึ่งอันครับสำหรับด้านหลังนะฮะ เบาะก็สามารถพับได้ด้วยนะครับ ได้ทั้งสองข้าง เดี๋ยวจะลองพับให้ดูก่อนนะครับผม เอาละครับนี่ ก็พับได้สามารถใส่ของใหญ่ของยาวหรือว่าทำเป็นแบบ เอาฟูกมาปูแล้วก็นอนได้เลยนะขาเหยียดเข้าไปข้างในนู้นนะครับ กว้างขวางเลยนะฮะ เห็นไหมครับอ่าถือว่าค่อนข้างอเนกประสงค์เหมือนกันนะ เห็นเล็กๆอย่างนี้ก็ มีพิษสงเหมือนกันนะครับเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมนะครับ ก็สวยงามทั้งชิ้นเลยนะครับไม่ขาดนะครับสำหรับด้านหลังนะครับก็ตรงช่วงคนหลังคนขับกับคนนั่งเนี่ยก็จะมีที่ใส่ของใส่ซองเอกสารได้ด้วยนะครับ นะครับผม โอเคครับสำหรับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะสำหรับด้าน ด้านเบาะหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ในฝากระโปรงหลังกันครับ ครับ เปิดฝาท้ายออกมานะครับ นะฮะโหแสงแดดจ้าจริงๆนะฮะทำให้สีเนี่ยดูแบบ ดูเหมือนเหลือบๆเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่ดูแต่ในกล้องนะตาจริงตาเนื้อผมก็เห็นเป็นอย่างนั้นนะครับ เอาละครับเดี๋ยวมาเริ่มจากฝั่งซ้ายนะครับ ท้ายเธอนี่เดิมสนิทเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูน็อตนะ ไม่ขยับเลยนะครับผม เอาละ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ แล้วก็ยางอะไหล่นะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับไม่แรงนะครับมีครบหมดเลยนะครับ อาจจะคลักหน่อยนะฮะ แต่ล้างล้างฉีดเมื่อวานอุตส่าห์ไปล้างแล้วคุยไว้ดิบดีนะฮะแหมว่ามันเนียนเนียนนะ ไว้ใจใครไม่ได้จริงๆนะฮะโอเคครับแล้วก็คันนี้เนี่ยมีปลายท่อนะครับ บอกว่าทำมาดีมากเลยนะครับเอ่อจัดวางพักกลางเนี่ยทำให้รถเนี่ยมันพุ่งนะนะฮะวิ่งดีมากเลยนะครับ นะครับแล้วก็รถเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสมบูรณ์มากๆเลยด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิว Chevrolet AVEO คันนี้นะครับสำหรับปีนะครับคันนี้เนี่ยเป็นปี สองพันหก นะครับเป็นรุ่นแรก ตัวแรกเลยนะครับที่ออกมานะครับสำหรับ Chev AVEO นะฮะ ซึ่งสีเขียวเนี่ยเป็นตัวที่ทำตลาดได้แบบเปิดตัวได้อลังการมากนะเพราะว่ายุคนั้นเนี่ยรถสีฉูดฉาดจะไม่ค่อยมีนะครับแล้วเขาก็เปิดตัวมานะครับสำหรับปี ศูนย์หก คันนี้เนี่ยก็ขายแค่ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเรื่องรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไว้ ใต้คลิปนะครับว่าทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับเพื่อเวลาผู้ซื้อจะได้ตัดสินใจนะครับว่าเออเราจะได้ไม่ไปต้องซ่อมนะครับซ้ำกับจุดที่ผมทำไปแล้วนะครับ นะฮะโอเค ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับก็หักลบเอานะดาวก็จะอยู่ประมาณ สามหมื่น สามหมื่น ปลายๆนะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน หรือไงเนี่ยแหละนะฮะ สามหมื่นเจ็ดพัน หรือว่า สามหมื่น สามหมื่นหกพัน นะประมาณนี้ นะครับ เอาละ นะครับดูรถได้ที่ บิ๊กซี อ้อมใหญ่นะครับสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับผมแล้วรถนี่แอร์เย็นเลยครับจอดอยู่นิ่งๆก็เย็นนะครับไม่ต้องขับนะครับ ก็สามารถเดินทางไกลนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวได้นะครับไม่จำเป็นต้องขับมอเตอร์ไซค์อยู่ใกล้ๆคือขับรถใหญ่เนี่ยมันปลอดภัยยังไงมันก็เหล็กเนี่ยหุ้มเนื้อนะครับอย่างน้อยเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไม่ถึงตัวเรานะครับเว้นแต่ว่าชนแบบรุนแรงนะครับแล้วก็ที่มันคือเราต้องขับไม่ประมาทด้วยนะครับนะครับห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับยิ่งมีลูกเด็กเล็กแดงด้วยเนี่ยต้องไม่ประมาทเลยนะฮะนะครับแล้วก็คาดขันนิรภัยนะครับ นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ต้องบอกว่ารับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะครับสำหรับสมาชิกช่อง BigChorn เนี่ยก็จะได้เห็นก่อนเพื่อนเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดติดตามเอาไว้กันเลยนะฮะเพราะว่าคุณจะได้ดูทั้งคลิปรถที่มาใหม่นะครับแบบ ราคาเบาๆนะครับแล้วก็ทั้ง บางคลิปเนี่ยผมก็จะมาบอกวิธีการซ่อมแซมรถนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการดูรถนะครับเร็วๆนี้จะสอนวิธีการดูรถเบื้องต้นนะครับนะครับแต่ว่ามันก็ใช้ใช้สูตรนี้ซื้อรถได้เลยแหละนะครับเราก็สามารถเช็คได้นะฮะ โอเคครับพูดกันมาเยอะๆแล้วนะครับผม เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ดูรถได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับคันนี้เนี่ยบอกว่า ไม่มีบริการส่งนะครับเพราะว่า ขายเท่าทุน จริงจริงจริง นะฮะเติมน้ำหมูเติมมันไปเนี่ยเกินด้วยนะฮะเข้าเนื้อเป็นหลักประมาณสัก สองสามพันนะนะครับแต่ว่า เราก็ นะทำเพื่อ เอฟ ซี นะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับแชร์กันเยอะๆนะครับเพื่อให้คนมากด Subscribe นะครับครบ หนึ่งแสน sub นะครับผมจะแจกรถหนึ่งคันเลยนะครับจะเป็นรุ่นอะไรนะนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูกันตอนนั้นนะครับแจกจริงๆครับหนึ่งคันฟรีๆนะครับรถวิ่งได้ภาษีไม่ขาดนะครับนะฮะไม่ใช่รถแบบผุๆพังด้วยนะฮะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับสิ่งช่องพิชอนนะครับก็ช่วงนี้หน้าร้อนแล้วนะครับแล้วก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วด้วยนะครับก็ ขอให้ทุกท่านนะครับปลอดภัยจากโควิดนะฮะในการเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ไปเจอครอบครัวได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็กลับมาลุยงานกันต่อนะครับผมลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ